สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินขอนแก่นนานาชาตินะคะ วันนี้ไปที่กรุงเทพค่ะจุดมุ่งหมาย ตอนนี้ก็ถึง จุดรับส่งแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเช็คอินนะคะ ไปค่ะอยู่กับบอยแบนด์เกาเรานะคะ ผู้โดยสารขาเข้าค่ะ ขึ้นชั้นบนนะคะ รู้สึกไงบ้างคะ
หนัก
<laughs> หนักกว่ากระเป๋าอีกมะม่วง ก็จะเป็นลิฟต์นี่ก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะคะ ค่ะตอนนี้กำลัง เข้าไปไหมค่ะ ขึ้นครั้งแรกของเรา ได้มาแล้วค่ะเป็นชาเขียวนะคะ โอเคขอเวลากินสักครู่นะคะปิ๊บค่ะ
Is now ready for boarding. Now we would like to invite and passenger seated on row number 1 to 20. Row number 1 to 20.
ไปลงบันไดไปเลย โอ้ยดูเครื่องบิน
ท่านผู้โดยสารคะ อีกสักครู่ พนักงานต้อนรับจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ช่วย
19 Prevention measure by the Ministry of Health and the
ถึงกรุงเทพแล้วไปเลยไปเลย เดินไปต่อค่ะนี่รอกระเป๋ารอกระเป๋า เป็นไงคิมรู้สึกไงบ้าง
มะม่วงแม่คือหนักมาก
เกิน10 กิโลเดินไปรับกระเป๋าค่ะ เดินไปรับกระเป๋านะ ต้องพูดเบาๆ อย่า
ไม่ไหวแล้วหนักเหลือเกิน
ไปรับกระเป๋าต่อนะคะทุกคน เดินเดินเดิน
ไปกัน
ไปกัน Go เพซิน เพซิน
หนักไม่ไหวแล้ว
มีแม่ฝากมะม่วงมาด้วย แม่ฝากมะม่วงมาทำไม หนักแม่
เดี๋ยวม่วงดิ
เป็น14 กิโล หนักกว่ากระเป๋าเสื้อผ้าอีก ไป let's go
อืม กระเป๋ากัน กระเป๋าเข้ามาเลย
เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะวันนี้ก็กำลังจะไปที่สยามค่ะไปไปคนเดียวเลย
เส้นทางไปสายสุขุมวิทได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สยาม Interchange with Sukhumvit Line. Doors will open on the right hand side of the train.
เรากำลังจะเดินทางไปที่ยูเนียนนะคะ จะเอ๋เจอแล้วที่ซ้อมตรงนี้นะจ๊ะ คนยังมาไม่ครบนะคะ ซ้อมตรงนี้กัน